โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาทำการผสมพันธุ์เจ้าหมาป่า dire wolf กันนะครับผม ซึ่งสำหรับไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นตัวที่ได้จากถ้ำเยตินะครับผม
วิชาที่เรียนออนไลน์วิชาที่เรียนสุ่ม
ซึ่งผมเนี่ยจะใช้เจ้าเอ่อฟีโรโมนของ สัตว์กินเนื้อนะครับผมหรือว่าอ่า carnivore นะครับผม carnivore เออ carnivore ฟีโรโมนนะผมแล้วก็กด enable wandering ทั้งตัวผู้แล้วก็ตัวเมียไปเลยนะครับผม แล้วก็รอนะครับผมรอไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่มัน แบบอ่าคลอดเลยแล้วกันนะครับผม โอเค ตอนนี้ก็ทำการคลอดลูกออกมาแล้วนะครับผม ซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะบอกเลยผมว่ามันเหมือนกับจิ้งจอกทะเลทรายมาก แต่ว่ามันเป็น หมาป่านะครับผม โอเค งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงที่มันโตเลยนะครับผม โอเคครับผมนี่ครับผมนี่ก็คือสภาพหมาป่าที่โตแล้วนะครับผม ซึ่งผมย้อมสีก็คือก็ก็คือผมเอาสีเหลืองนะครับผม สีเหลืองทานะผมแล้วก็สีเหลืองทาประมาณสิบห้าถึงยี่สิบผงนะครับผมคือผมจะไม่ได้นะ แล้วก็ตามด้วยสีส้มเอ้ยสีแดงอีกสองนะครับผมก็จะได้เป็นสภาพแบบนี้ก็ถือว่าสีสวยอยู่นะแต่ว่ามันเป็นตัวเมียเอ้ยมันเป็นตัวผู้นะครับผม ผมยัง ผม รู้สึกว่าสีเนี้ยมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมตอนแรกผมว่าผมจะเอาเป็นสี เขาเรียกว่าอะไรนะสีทองทองอ่ะเออแต่ว่ามันไม่ได้ไงเออ ผมไม่รู้นะผมว่ามัน ทำไมสีดูจางๆนะผมดูดิ อันนี้คือจากใครที่จากทุกคนที่ได้ดูจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็คือ คลิปที่ผมเนี่ยไปจับเจ้า T-Rex นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะบอกว่าผมทำอะไรทำยังไงให้มันแบบ up level เร็วๆแบบนี้นะครับผม ก็คือผมเนี่ย <coughs> ทำการทำการไปทำเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะน้ำยาเพิ่มเลเวลนะผม เอ่อน้ำยาเพิ่มเลเวลที่สามารถจับตะขาบได้อะเออ น้ำเงินน้ำเงินนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงก็คือ ไปเก็บคูณสองนะครับผมแล้วก็ซื้อคูณสามไปเก็บ amber ซื้อคูณสามนะผม ก็ได้มาเป็นสิบคูณสิบสองนะครับผม แต่ว่าผมไม่รู้นะว่าไอ้ยานั้นมันคูณเท่าไหร่นะ แล้วก็ผมก็ไปฟาร์มในถ้ำเยตินะครับผม ซึ่ง มันก็โตเร็วมากนะครับผม เพราะว่าผม เนี่ย เปิดเปิดเปิดเกมทิ้งไว้นะครับผม เปิดเกมทิ้งไว้ผมปรับเหมือนกับเขาเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ delay ตอนตอนที่แบบว่าว่าว่าเครื่องจะดับนะผมโทรศัพท์ผมจะดับ ก็ตั้งไว้ที่สามสิบนาทีนะครับผม ก็สูงสุดนั่นแหละเออ เดี๋ยวผมจะทดสอบ damage ให้ดูนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ย มัน damage เท่าไหร่นะ นี่ครับผม โอ้ เมื่อกี้เกือบพันหนึ่งเลยนะครับผม ผมงั้นเอาไปนว่าเดี๋ยวผมกัดตัวนี้ให้ดูแล้วกัน อ่ะ ดูดิ เกือบพันนะครับผม แต่ตอนแรกสองพัน เนี่ยผมขอไปกัดตัวที่ไม่ดุร้ายแล้วกันตัวที่แบบไม่โจมตีเราก่อนนะผม อ่ะ ตัวนี้แล้วกันคาราเซอร์นะผม เกือบ เอ้ย ไม่ใช่ดิ โอ้ หนึ่งพันสองร้อยเลยครับผม หนึ่งพันสองร้อยนะ ดูดิ โห กัดเลือดหมื่นหนึ่งภายในภายในระยะเวลาสี่ การกัดสี่ครั้งนะครับผม โคตรเร็วอ่ะ ไม่ใช่ดิ มัน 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 เออ มันเร็วมันมากนะผม การกัดก็เร็วนะผม มันมีการแบบเหมือนกับ แบบแบบว่ากัด เอ่อ กัดสองครั้งอ่ะ ภายในการกัดครั้งเดียว คือทุกคนอาจจะไม่เข้าใจก็คือการกัดสองครั้งภายในการกัดครั้งเดียวอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม เห็นไหม ดูดูดูนะ เอาเฮ้ย เอ้า อ๋อ ไอชีติด ดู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  เห็นไหม เห็นไหม น่ะ เห็นไหม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเราให้ เดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับผม ดูดิ damage เกือบสามพันเลยอะครับผม เลือดหมื่นเดียวพอนะผม เพราะว่าผม เขาเนี่ยจะเน้นที่ damage นะครับผม stamina ไม่ใช่ดิ stamina ก็เกือบสี่พันนะผม สามพันแปดร้อยนะครับผม เฮ้ย สามพันแปดร้อย น้ำหนักเจ็ดร้อยนะผม ผมไม่ค่อยได้เพิ่มน้ำหนักหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมไม่ค่อยได้เอาอะไรมามากนะผม ใส่หมวกนี้ด้วยดีกว่า เออ มึงวันนี้อะไรของมันวันเนี่ย แล้วก็มิลีมิลี เอ่อหมายว่าอะไร melee damage นะครับผม ประมาณสองพันเก้าร้อยสี่สิบสี่นะครับผม มีจุดปะอืม จุด จุดหกนะครับผม เออ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่ได้ไปทำ dummy มาเลยนี่หว่า โอเค มาถึงแล้ว แล้วเดี๋ยวผมขอทำ dummy แล้วก็ทดสอบ damage ทุกตัวเลยดีกว่านะครับผม ทีเล็กก็ไม่ค่อยได้เอาไปอะไรเลยนะผม ทุกคนอาจจะสงสัยนะผมว่าทำไมสีมันเปลี่ยนไปนะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฮะ สีมันเปลี่ยนไปเพราะว่าผมเผลอไปกดเนี่ยผม ผมเผลอไปกดนี่นะผม Color Target นะผม ใช่ คือตอนแรกผมว่าผมจะเปลี่ยนสีให้มันเป็นสีแบบสีสีน้ำตาลน้ำเทาเทาๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าสีนั้นอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบสี ผมชอบสีดำจริงนะผมแต่ว่าคือผมแต่ผมไม่อยากได้สีดำแบบนั้นอ่ะ เออ เนี่ย แต่ผมชอบสีแบบเนี้ย เออ เข้าใจไหม เหตุผลที่ผมเนี่ยก็เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยคือคือตอนที่มันยังไม่อันเนี้ยคือผมเข้าไปดูในช่องที่เขาทำเกม ARK บนคอมนี่แหละ ก่อนที่มันจะอัปเดตเป็นแบบนี้นะผม แล้วมันมีสีแบบเนี้ย เออ แบบสีเนี้ยเทาๆอ่ะ เออ แล้วผมจะขึ้นลงทำแบบนี้ทำไมวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปเก็บของก่อนนะผม ไม่ใช่เก็บของดิ อ่า เก็บเนี่ย เก็บของมาทำ dummy นะผม มี โอเค ขาดไฟเบอร์แล้วก็หนัง ไฟเบอร์นี่ก็ค่อนข้างจะใช้เยอะหน่อยนะผมสำหรับช่วงเริ่มต้นเนี่ยเพราะว่ามันใช้ตั้งห้าร้อยเลยนะครับแล้วคือมันตั้งแต่เลเวลต้นๆเนี่ย มันก็เลยเป็นอะไรที่ craft ยากมากนะผม โอเค เออ คนอังน้อย เออเออเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมให้ไปดูสภาพนะครับตอนตอนที่ตอนที่ผมตกแต่งเสร็จแล้วนะ ตกแต่งเสร็จ อะไรผมว่าผมเนี่ย คือผมวางทอสไว้ทั่วบ้านเลยนะ มีนี่ไงผมทำตั้งแต่เลเวลเก้านะครับผม แต่พอเรามีเล็บพวกเล็บยาวอะไรแบบนี้เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมแต่ว่าคือ คือผมอยากจะลองใช้นี่อีกครั้งนะผม อันนี้จะเป็นตัวเมียนะครับผม สีค่อนข้างจะสวยนะ เนี่ยผมนี่สามพันสี่ร้อยนะผมตัวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ไปเก็บเลเวลเลยนะผม เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยมันมุมค่อนข้างจะสูงนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ขอนะ เอื้อหกหมื่นกว่าเลยนะครับผมแต่ว่าแม้แต่จะบอกว่าหกหมื่นแต่ว่ามันเบามากนะครับผมคือมันไม่ถึงร้อยอ่ะเออ คือมันไม่ถึงร้อยนะผมที่ผมลองทำเนี่ยแต่ว่าขวิด แปดพันแปดเองแต่ว่า บอกเลยผมว่า damage โคตรแรงนะผม เดี๋ยวนะ อ๋อ โอ้ตัวนี้ว่ายน้ำเร็วว่ะ ตัวนี้โอ้โห damage สามพันนะครับผม ส่วนตัวนี้ damage เท่าไหร่เอ่ยอยากรู้จริงๆ โอ้โห damage หมื่นหนึ่งโคตรแรง เพราะว่าไอตัวสามเขาแม้แต่จะบอกว่าหมื่นหกจริงแต่ว่าโคตรเบาอ่ะเออ แล้วก็เล็บยาวสิ ถ้าอ่าเก็บไฟเบอร์โอ้โหสี่สิบห้าอันนี้โอ้โหสี่ร้อย ต่อไปเจ้าตัวนี้ เฮ้ยไหนดูซิขอปั่นหน่อยเออไม่ใช่ ปั่นนี่ผมลองดูแล้วนะสองร้อยสี่ร้อยเลยนะครับผม เอาไม่ก็แบตหืม damage กัดปกติแบตร้อยกว่า แบตจะหมดแล้วเลยยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม เอ้ยเดี๋ยว เอามันไปมันมาตรงเนี้ย มันอย่าบอกนะว่า โอ้มันตามเรือผมอยู่นี่ว่ะ ขอเขียนเป่าให้มันหยุดก่อนนะผม โอเคครับผม งั้นเอาเป็นว่าคลิปของการทำลูกหมาป่านะผมก็ต้องขอจบเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับผม ใครไปกันแล้วบ้างยังนะยังยังยัง นี่ครับผมที่ผมก็ผมจะมาพาไปดูบ้านนะครับผมนี่เห็นไหม ผมวางทอสไว้ทั่วบ้านเลยนะครับผม แล้วก็ผมก็ได้อันนี้แล้วนะครับผมทำ อ๋อเตียงนอนอยู่ไหนวะอ๋อเออใช่เตียงนอนอยู่ชั้นบนเนี่ยผมพาไปดู อันนี้เนี่ยก็จะเป็นทางขึ้นไป fabricator นะครับผม fabricator เปิดอยู่นี่หว่า ก็ผมพาหมาป่าผมนี่แหละลงไปฟาร์มเนื่องจากว่ามันว่ายน้ำเร็วแล้วก็มีตู้เซฟอันนึงนะครับผม ใช่ตู้เซฟอันนึง แล้วก็จะมีโต๊ะ craft ตรงนี้เตาเผาหนึ่งอันตรงนี้นะผมก็คืออันเก่านั่นแหละ แล้วก็ขึ้นมาข้างบนนะครับผม ก็จะมีเตียงนอนกับเตาผิงนะผมโอเคบ๊ายบาย